น้องพายุร้องไห้หนักแม่ชมโพสต์คลิปบอกดูเอาเถิดหัวจะปวด เป็นคุณแม่ลูกสามที่บันเทิงขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับบ้านของแม่ชมพู่อารยาทั้งลูกสาวน้องแอบิเกลที่เพิ่งคลอดได้ไม่นาน และพี่ชายอย่างสายฟ้าพายุที่มีความน่ารักมาให้พี่ป้าน้าอาได้ติดตามกดไลค์กัน โดยล่าสุดชมพู่อารยาได้โพสต์คลิปของลูกชาย น้องพายุที่กำลังร้องไห้อย่างหนัก ซึ่งแม่ชมเขียนแคปชั่นไว้ว่าดูเอาเถิดหัวจะปวด ว่าน้องพายุที่บอกว่าไม่ชอบให้ใครมาเป็นรุ่นพี่ อยู่ไม่ชอบเป็นรุ่นเด็ก จนแม่ชมต้องอธิบายกันยาวๆ แถมพี่สายฟ้ายังมีคำถามเรื่องปีเกิดอีกว่า เกิดปีไก่จะกลายเป็นคนได้ยังไงอีก โอ้ยคำถามของเด็กๆคือหัวจะปวดแทนแม่ชมจริงๆ ไม่รู้จะปลอบลูกยังไง มีแต่คนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเอ็นดูน้องพายุ และต่อไปคงต้องเรียกว่าพี่พายุเท่านั้นแล้ว ขอขอบคุณภาพ ไอ จี ชม is material girl ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ